อ่ะพี่น้องเอ้ย พอดีทางบ่อเตียงมาได้ของฝากมาให้
ตัวยังมันดำหูวะนี่
ตัวยังอันนี้มียัง มียังมีแค่แบ
เย้แม่
แม่นบ่แม่นบ่แม่นมี
บ้านลาวหูวะแม่นบ่นี่
บ่แม่นมีผู้บ่หรอก โดยสบายดี ขอบใจเด้อบ่เตียงเด้อโดยมาตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย คนข่าวคนคองขึ้นรถบาทนี่เนาะ อืมนี่ของมาจาก ของมาจากอ่าคอนแก้นอันนี้เนาะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าหน้าแพร อ๋อตัวถุงดำหนึ่ง
มันเป็นถุงขยะได้พี่น้อง
เนาะ
เสื้อผ้าเลย
เพิ่นใจมาแต่พูดละวันนี้เนาะ
แม่น
พี่น้องเลย เปิดคลิปออกมาก็ได้ออเดอร์ มินิเนาะ ยอดหนึ่งพันบาทพี่น้องเลย เต็มถุงสามถุงสองถุงแล้วก็ มาม่าปลากระป๋องพี่น้องเลยเนาะ
เอาล่อ
เป็นของอาโกยผู้โชคดี พอจันไปปะน้องเชื่ออีกแล้ววันนี้พี่น้องเลย <laughs> หากมาได้ไทยขึ้นเนื้ออีกแล้วน้องเชื่อ เปิดคลิปออกมาพบพ่อกับผ้าเข่าอีกแล้วเด้อปลาลุงเด้อเห็ดกับข่าวแต่เศร้าแน่จักหน้อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยยันว่าพอจันพาไปเนาะ
มีหมูมาดินน้ำมื้อนี้ โดย สบายดีป้าลุงกันลูกี
โดยสบายด
ฮะ
สบายดีก่อนเนาะ
สบายดี อืมสบายดีป้าลุง
สบายดีปลาลุ งโดยโดย เด้อขอจัดออเดอร์ไว้ให้เจ้าเรียบร้อยละ
อืม
<laughs> ออเดอร์อาโกยของพี่อานันต์อานันต์
โดย
ฝากหน่อยเด้อ ไปซื้อขนมอยู่ไส เฮ้ย
วันหลาย
ซื้อแต่เช้าแท้แมงวันนะช่วงนี้นะไรเด้อ ได้ยังกินมื้อนี้มา
อ่ามีกับข้าวกับน้ำคือเก่า
เสนอเมนูมื้อนี้อาหารสุขภาพแมงเชอพัดพัก ข้าวไรเบอรี่ให้บ่จันพี่น้องไอ้ส่วนแกงแกงวายนั่นเอ้ยซิมมามาให้แม่นบ่ อืมเอ้ยซิมมามาให้แต่เช้า
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
แกงน้ำไหม้ของแม่น้องเชื่อเมื่อคืนนี่นี่
อืม
ไปถ่ายอ้างพี่อ้างน้องอยู่พี่น้องเลย
แซ่บเลย
หิวรถบ่รอเลยบ่รอบ่จันได้กินก่อน
แซ่บแกงหน่อไม้ผ่านเลย
ใช่บ่ ผ่านไปเลยพี่จัก มาซะพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำก่อนจังคนคองมีหยังของเจ้า
อืม
มีอันเสื้อผ้าบ่ มีเสื้อผ้าไปมากินเด้อเอามาแต่ห้องน้ำไอ้เอามาแต่ห้องน้ำเอามาแต่ตู้เย็น ใช้คอยบ่มีหมองว่างบัดนี่ พี่น้องเอ้ยจักอาหารข้าวกับ ข้าวหุงเจ้าเดือบ่มื้อนี้เนาะ แกงนอกข้าไส้วาย ป้าแบ่งมาให้ อืมมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อก่อนเดินทางเนาะ
กินอาหารป่า
กินอาหารป่า สบายดีเด้อพี่น้อง น้องเชื่อบัดกินเด้ไปดินไหนก็ไปซิมเพิ่นอยู่ไหนพวกพี่น้องเลย ซิมแกงไม้ค่ะคุณพี่ แกงไม้ใส่เพาะ สู้บ่
มาเนาะ
อืม
หิวข้าวแห้งแล้วก็สิตักหลาย
กินมาว่าเดี๋ยวพอแห้งแล้วเพิ่นเนาะ
นี่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพาะ อย่างเลย
ยั่ว
อืม
มันถ้วยของน้องเชอแหละให้เป็นกินเช้านะ
อืม
ไปอยากกินก่อน
อันนี้ยังแกงยัง
แกงวาย
อืม
แกงวายเจ้ามา
นี่แกงวาย แกงวายชื่ออันตลาดบ้านหน้ามื้อน่ะ
ทำไงไป
เนาะ
เหลือเลย
อืม
เดี๋ยวมาใจกินอิ่มเลยพี่น้องเลย
อืม โอ้ไม่แกงให้ยังบ่
วายล้วนบ่
บายด้วย
อืมทุกวันนี้จะบอกว่าหานอกคามาอยู่
ผม
ตาย
อืม
ตายคักไป
ผมผม
อืมที่มัน
อืม
ครบ แกงวายโดย คลิปเอามาใส่ เออไม่ได้บ่ได้ว่ามันเฮีย
ไปกินเย็นก่อน
ถึกมาดูนี่ครับพี่ อ่ะไปไปแล้วบ่บอกกินบ่ ได้หมู ได้มาถามหาแล้ว เจ้าไปแล้วก็ถามหา ไปทางไหนแล้วมึงนี่บอกไปกับใคร กับทีมงานบ่
ทั้งบ่เตียงเพิ่ง มีเอื้อยใจดี มีพี่ใจดีจากฝั่งไทย เนาะ ที่ที่ไปเลี้ยงอาหาร เอาดีที่ไหนพี่น้องครับ เลี้ยงอาหารอย่างก็ญี่ปุ่น อาหารเกาหลี เนาะที่เพิ่นมาแต่
เนื้อย่างเกาหลีนะ
ที่เพิ่นมาแต่ฟินแลนด์เห็นนะ อ่าเพิ่นมา ไปเฮ็ด ไปแจกของ เนาะไปแจก ของเงินยังชีพบ่หรือว่าเสื้อผ้าบ่หรือว่านี่ใดพี่น้องเห็นทางบ่เตียงเพิ่น แจ้งมาในกลุ่ม นะครับ อ่าคือสิมีแต่รถสองคันเนี่ยขึ้นไปก็
ให้เจ้าลงเตียง
มา เพราะว่า
เอื้อยมันไปน้ำ
อ่า
ไปน้ำในรถเอื้อยมันบ่
จังว่าแม่นบ่พี่น้อง
อันเอื้อยมันไปน้ำช่วงจีบแมนชงขั้นเด้ ไปจนเจ้าไปก็เบิดจ้ะ
เอาเอื้อยเพิ่นก็สองคน
อืมเอื้อยอ้ายบ่ เชฟน่าจะนะ
กินข้าวกับหยัง
มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
แก่
หลายอย่างอยู่
อืม
แกงไม่แกงวาย เอ๊ะ
มา
เอามาแล้ว
เอากัน
มามามา
กินโลด
อะไรยังกินมานี่
ไก่ต้ม
โอ้ยเอามาต้มในไก่นะ
ไม่
จับมาในชุมมา จะมาแลกกับกระแลมเนี่ย ไอ้ลูกค้าเอาไก่มาแลกกับกับของขายอ่ะมีเงินซื้อ ขายของเขาจ้ะขายเลย
เห็ดเพาะยัง
เห็ดเพาะแกงหน่อไม้เห็ดเพาะฝีมือเมีย แซ่บป่ะ เห็นเจ้าว่าว่าแกกินอยู่ขอนแก่นแซ่บ
อืม
เลยแกงให้กิน แทบไม่อยากให้ไปเหนือได้ติ
อืม ฮะ
<laughs>
อืม ให้ไปแล้วไปหาซื้อ
เออ มีแห้ง มีแห้งอยากแกงให้กินอยู่ใส่พี่น้องไปแบบนี้เนาะ
ไปซื้อ หน่อไม้
โว้ยหน่อไม้อยู่แถวบ้านเฮาก็มีดอกว่าเห็ดเพาะ
ไม่แกงอีก อืม ที่พ่อยังหยาบไม่นึงเนาะ
อ้าวเห็ดเพาะมันอยากเฒ่าเลยพี่น้องเอ้ยมันเบิดยามได้หากใจดีนะที่คอยเลือกตัวอ่อนมันไว้แกงให้เจ้าแล้ว ตัวเฒ่ามันหนึ่งกินบ้านนี่ดิ
อืม
กินโดดเตรียมตัวโดดมานี่เนาะ
ต้องให้
เพิ่นเนี่ย
กระดูกหมูเด้อต้อง
นี่คอยใส่หมูสามชั้น
อืม
แกงน้ำไหม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้องเอ้ย มันมันหน่อยๆนึงเนาะ เพิ่นได้บัดเนาะฮอดสิปูนเพิ่นได้ได้กินอีกมื้อเนาะ
แม่นคำพอได้บาทพี่น้องเลย
อ่าเตรียม
จักไปสิไปได้ปีมื้อนี้ก็ได้
เตรียมท้องไปละลายซะ
หากที่แน่ๆนี่ว่าจันกับบ่าวบุญสารวัน กับบ่เตียงบ่มีเนาะ แต่ทางเอื้อยเพิ่น
อืม
แต่เพิ่นสิพาเพิ่นไปบ้านไหนแล้วพี่น้องว่าจันก็ บ่มีของ
ทางเอื้อยเพิ่นไปแจกของนำติ
เพราะว่าเพิ่นสิแม่นเพิ่นซื้อของนำร้านบ่เตียงเพิ่นบ่ถุงยังชีพบ่ สิแม่นหยังแหละพี่น้อง
อืมนั่นแม่นแล้วจ้ะเนาะ
ทางว่าจันก็ สิเตรียมไปนำเพิ่นนี่แหละเนาะ หลักๆว่าจันไปมื้อนี้ก็ สิไปหาทางน้องเสือน้อย
เสือน้อย
กล้ามเป็นไข่หั่น
อ๋ อ ที่เจ้าพาไปหาหมอชุดก่อนบ่
แม่น ก็ไปดำเนินการเรื่องซื้อเสา ให้ทางแม่น้องโฮยองเพิ่นเนาะ
ยังไม่ได้อยู่เนาะแล้วเนาะ
แม่น ไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย
เดินเลย ถ้าไปเบิ่งกันพี่น้องว่าเป็นได้เนาะเดินทางมีผู้ใหญ่ใจดีไปนำ พามันบุกเบิกคือชุดก่อนเด้อ หลาบเลยนะ
อื
<laughs> เอาไว้มาได้ค่ะ
ม ไว้ไป ไปหมุนป่าไปนั่นเนาะไว้แล้ว
ตายแล้วเนาะ
อืม จ้ะ
ใช่ เดี๋ยวนะแซ่บห่อบ่ค่อยสิห่อให้ เขาเนี่ยมันสิไปกินได้ไดเนาะห่อใส่ถุงแล้วก็คลุกคือบ่อันนั้นน่ะบ่คือข้าวผ้าอยู่บ่เอาบ่วงอันนึง
ป๋า
เอาบ่วงอันนึงแล้วก็ <laughs> มันไม่มีเป็นตัวได้จ้ะ
อ่ะ
โอ้
อ๋อ
มาจากทางนี้นี่
อืม
คือสิมันสิบ่แม่นมาทงนะ อ๋อเกิดแม่นลุงไปปะ
อื
<laughs> ไปก็ไปเลยดิ พ่อยังชัดโกโก้ไว้แล้วสิเนาะ เออได้กินหอมเองโอ้ยบ่าวจันนี่ว่าแซ่บๆอยู่ เอาไว้ไว้เฉพาะไผมานี่เอาเบิ่งดูไผมานี่ โอ้ยสั่งเด้บางแดงใส่เกิบนะ น้ำยังไม่ได้อาบเลยนี่พี่น้องไอ้ตื่นมากับแม่ให้กับข้าวยังไม่ได้อาบน้ำให้เพิ่น ลูกล่ะเอาไว้ใส่ไปโรงเรียนไปว่าจะไปส่งโรงเรียนไปป่ะ
โรงเรียนบ่
ไปป่ะ คืองามแท้ รองเท้านะ เพิ่นจะได้ตัวมีไฟเพิ่นมา มาไว้อินค่ะ
จะเกือบรักเรีย
ได้อยากมากินแล้วมาเลยมาด้วย ไปป้าน้องวินบ่น่ะ
แต่ป้าน้องวิน
อืมป้าวินไว้น้ำตุ้ยอีกแล้วตุ้ยยังให้ มีอย่างเอามาให้กินโอ้
นุ่มบ่ได้บอก
เบิ่งแล้วนี่คือสิบ่ได้ไปดีมาดีไปไหนได้
บ่แม่นน้องข่อยได้
บ่แม่นว่า
บ่แม่นของอันน่ะพ่อน้องใบบุญเพิ่น
เออ ของประตู อื
สวัสดีนะพี่น้องเด้
ม
สบายดี
อ
โด
เด้อ
ย
ไปหาแพทย์หาหมอมา
เยี่ยม
หาเพชรหาหมอ
อันนุ่มขนบ่มีบ่ปะ
นมข้นเดือปองหนึ่ง
เบิด โอ้ย ชื่อกะจีนะเลย
ต่อยายก่อน
มาเฮาตลาดยังมาขอนมน้ำอยู่
อืม
เอาวะ
โอ้ย
ข้าวซุปได้เลยนะ
เฮ็ด
เปล่า
เฮ็ดคือได้เฮ็ดคือที่แม่นอยากมาขอนมหมู่ได้ดิได้
ขอคะแนนอันนี้เนาะ เปล่าลาย
คันใส่ดินแม่นเจาะแล้วคันใส่ดินแม่นเจาะแล้วก็ใส่เหมือนกันเนาะ
บอก
ก็จี
เลย
เอ้ย
ไม่เห็นแคนจะคอก็คอแล้วกลัวตกผู้ใหญ่แท้
ไปยังนี่พากันไปยัง
เอาไปเอายาให้อันนี้แหละ
ให้น้องไปบุญให้พ่อน้องไปบุญ
แม่ แม่แล้วก็
แล้วเป็นยังน่ะ
ข่อยก็ไปซื้อแม่เลยข่อยนะ
อืมนมลูกบ่ได้ชน
โอ้ยอยากก็ไม่อยากแล้วน่ะหลานเอ้ยมาเจาะไปแม่ตัวบอกนะ
เอาไกลๆมาเจ้าละ
มันมีบอกแล้ว
ไปซิเอาไกลน้ำหัวเจ้าให้อายินนะโด
เอาไกลไปลูกไป
กินได้ไหมข้าวน้ำดุ้งนี่
กินนะแม่
ป้าบุกเบิกโดนทหารด้วยมาหาอะไร
ไปเศร้าตอนนี้กับเพศไหนละ
อืม เพื่อออกเดินทางติ
อ่า
จักจะได้กินยามใด
ชื่อโมงเลย
อืม แกงวายได้กับแกงน้ำใหม่เป็นได้คือนี่เข้มอร่อยป่ะ
คนกิน
อืม
อืมแซ่บเลย
เรานอนแหละ
แซ่บได้เนี่ยผัวคอยว่าไว้แซ่บแต่เขากับพ่อมีแห้งอยู่คนอื่นว่าเข้มกะยามัน
แค่เลย เขาสิได้ป่ะเลย เขาบอกสิได้ ต่อไปอ่ะเมียกันแกงมากไม่ได้แซ่บเลยเขาบอกน้องเคยได้
ว่ากะยา บ่ ต่อหน้าอะไรเว่ากันดีกับพ่อ รับหลังนะบ่จักรับหลังนะ
อย่างยาดิ
แต่มันเด้จริงก็ต้องว่าเราหน้าเราได้นะสาวเนาะ
ครับ
เอ้า
อืมแซ่บดีเลยเบิ่งเรากินก็แซ่บดีนะ
อืม
เพราะว่าแกงหวายป้าแบงมาเราบ่ได้ชด
แม่
สดแต่แกงน้ำใหม่ค่อย
จู่มีบ่จู่มาอ่านเช็ดเลยนะ
อาจู้ให้อาอินนะโด
พอจันมีข้าวกูแล้วบ่เฮ็ดคือบ่แซ่บแท้ยันแต่กินน้ำมานี่
อืม
อืม
น้องลิน
ตอนแรกเราเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วพอเจ้ามาเราเฮ็ดแบบกินคลอนคอนแค้นเลย
สาดเนาะ
อายานเจ้ากินน้ำมาจัก
เฮ็ดไปว่าบ่ให้หมูย่างเลยนะติ
อืม
อยู่อิ่มเนาะ
<laughs> ก็บอกอยู่ว่าเจ้าตักข้าวหลายพอ
เกลือมาดินน้ำบ่ลูก
เอื้อยมาดินน้ำมาส่งแกงวายหั่นเด้
เอาถุงมาใส่ไว้ลูกไปเอาถุงมาใส่ไว้ เอาถุงเออโอ๊ย
อืมเอาได้ได้ได้เห็นบ่เห็นบ่ หาอินซื้อข้าวจีใส่นมมาพี่น้องเลย
เห็นบ่เห็นบ่
บ้านเราเอิ้นข้าวจีใส่นม
ปฏิเสธเออแม่งความดินดินเส้นให้เพิ่นน่ะ
อืม ลินเป็นคนจะควม
ไปเอาอันถุงมาไปลูกให้เอื้อยซิมได้ไปลูกไป
ใส่น้ำกันนี่ได้มาใส่กระตุกหน่อยไหมมา
เอาไว้
กินน้ำกันกินน้ำกันกินน้ำกันนี่
เอาอีกอ่ะ
กินน้ำกัน
ยัง
หักเครื่องเอา เอาบ่ ขอบใจอาอินนะลูกขอบใจเป็นภาษาอังกฤษ
ว่าอะไร
Thank you ว่าภาษาไทยด้วยบ่ดิ
ขอบคุณ
ว่าภาษาไทยเป็นบ่
ภาษาไทยไหม
โอ้ยเลียมืออยู่
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอามา
จัดจ้า
ขอบคุณค่ะพระดาพระดาไปเลย
เอาอีกสามก้อนบ่
พอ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 
ให้อัน อันนี้
ข่อยบ่ ได้ข่อยกับบ่กล้าเก็บ
เฮ้ยให้ลุงให้ลุง
ข่อยกับบ่กล้าเก็บเงินแล้วนี่
ขนาดนี้ยังกล้าเก็บอีกเหรอ
จะได้
เย้ไปตามจ้ะ
เออ ให้ประจันนะบ่
ขนาดนี้ยังสิกล้าเก็บอีกเหรอน้องลิน
โอ้
อืมข้าไปเลย
เนาะ
เอาไม่ต้องใส่ลายหรอก
ได้
ของพี่
เอาไว้ให้กอยนุ่มแม่บ่เลย ใจขอบใจ
นุ่มแบกก็ซื้อมาเรียบร้อยเลย ซื้อนุ่มแบกให้เพิ่น
แปรบ่
ฮะ
หาแปรบ่เอาดูดนั่นเลยเด้อ
เออไปอะไรกินไหมกินไหมกินแล้วกินแล้ว อันเพิ่นพาเอายันลุงไปปะ
ไปป้าไอดีแล้ว ป่านนี้ยังไม่ได้ออกอยู่ สวยเลยพี่น้องเลยฝนตกห้ามทางได้เนาะ
ว้ายจ้ะ ตกอยู่ว่าแดดฮะ
อืม นอกมาได้ได้ทางนั้น
ไปเลยบอกไปเชยบอกได้กินไปเชย
กินไปเลยไปเลย
บ่ไปนะบ่นี่ มาเลยแม่
ไปจะไปคนคลองให้ไปคนคลองขึ้นรถพ่อกันไปไปอาบุญได้อย่างบ่รอบนี้หันไปหัน
จักมีหยังเพิ่น
โอ้ลุงบุญกับมึงเนี่ย
ลุงบุญไว้ใส่เด้
สงสัย
เออพอเตียง
อ๋อโอ้บ่เตียงบ่แม่นลุงบุญ เอ้า แล้วมาชูพี่ได้บ่
ซื้อพี่แต่บอกว่าซื้อเสื้ออะไรวะ
เนาะบอกไปซื้อนั่นจะเทื่อมาส่ง
ครบหรือเปล่า
มาหาพี่เลยว่ะ ถ้ามาส่งของว่าจันไปจักรถละติม
อืม
อ่ะพี่น้องเลย พอดีทางบ่อเตียงมา
นี่ อ่ะขอโทษนะ
ได้ของฝากมาให้
ให้ของฝากตัวยังมันดำหัวนี่
ตัวยังอันนี้มียัง
หืม
มียังมีแค่แบ
เจแม่
แม่นบ่แม่นบ่แม่นมี
บาลาบูว่าแม่นบ่นี่
บ่แม่นมีผู้บ่หรอก โดยสบายดี
โดยสบายดี
ขอบใจเด้อบ่เตียงเด้อโดย
ใจได้ไหมลูก
ขอบใจ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้อโดยโดย อ่ะพี่น้องเลย ไปส่งพระจันทร์ขึ้นรถวันนี้บ่เตียงมาซื้อของต้อยพี่น้องเลย
โอ้ย
เนาะไปลูกไปเอาของน้ำพระจันทร์ขึ้นรถไปไปอายินกับเมื่อเตรียมของไป
ไปได้สาวกะ มึงนี่ก็มึงนี่ก็เป็นสิได้ไปเจ้าได้ป้านะ
พอไปพอไป มาตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเลย คนข่าวคนคองขึ้นรถบาทนี่เนาะ อืมนี่กับของบ่เตียง ช่วยซื้อพี่น้องซื้อช่วย ทางเอื้อยบ่ซื้อช่วย ซื้อขนมซอยห้านแม่น้องเซอร์ เราฝากไปในรถบ่จันเลยบ่ อันนี้ของมาจาก ของมาจากอ่ากอนแก้นอันนี้เนาะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าหน้าแพร อ๋อตัวถุงดำหนึ่ง
มันเป็นถุงขยะได้พี่น้องถุงเสื้อผ้าเด้อ
เนาะ <laughs> เพิ่นใช้มาได้พูดละวันนี้เนาะ
แม่น
อืมอันเจ้าเจ้าขามดงขามด้านมานี่เพิ่นบ่ได้ตรวจบ่
อันอยู่ข้างในพอดีมันเพิ่นบ่ได้ตรวจเนาะอยู่ในอัดรถมันบ่ได้สวดขึ้นเทิง
เออ เออในรถบ่เตียง บ่เตียงก็ยังบ่ออกพี่น้องเลย ไปให้มีอย่างอีก ของอันนี้ ของ เอื้อยอันนั้นพี่อันนั้น อืม ฝนตกได้เนาะฝนตกเปียกไปได้นี่ ยังเดี๋ยวมาม่าได้พอ เดี๋ยวไปเอามาม่ากันนะ โอเคพอดี
เด็ก เว้ย
พอดีบอ
มันอะไรมาฮุบเขาในอีกแล้วนี่
อันนั้น อืมจะได้จะจอดเขาใน โอเคป้ารถเพิ่นกับเพื่อนครับ เช็คเบิ้ลระบอกความพุงความพร้อม ยังแต่ยางเพิ่นแน่เนาะพาไปบืนเพิ่นแห้งแด้
เออยางก็โลนนะ ก็สิเปลี่ยนอยู่ มารอบหน้าก็สิขอเงินเมียอีก
อ่ะพี่น้องเลย เอา
เอามาเปลี่ยนยางรถก่อน
เอาไปใช้จากค่าของบ่เตียงกี่นี่เอาพันหนึ่ง <laughs> แล้วซื้อของใช้หนึ่งพันบาทพี่น้องเลยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทางเอื้อยใจดีเพิ่นมาซื้อซอยไปแจกพุ่นแหละเนาะ เมืองนองเซโปนพุ่นแหละ ไปสะเตรียมตัวไว้ได้บ่ข้าวของเจ้า
เตรียมแล้ว
อื มบ่เตียงก็มาสู้อยู่เพื่อนแหละพี่น้องเลย ไปไปไปสาราพี่น้องและสาแมงเชื่อกันเนาะ เดี๋ยวไปพบไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยไปติดตามเบิ่งบ่จันกับทีมงานเพิ่นเดินทางไปในใดมีเอื้อย เพิ่นฮักเพิ่นไปนํเนาะจะเป็นในใดแล้วบ่นี่ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยฝากติดตามแน่เนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้
สี่พระจงเออเออเอามาไป
เนาะ
สบายด
เอาแต่พี่น้องเนาะขอบคุณขอบใจหีลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะที่มาอุดหนุนร้านค้าของบ่าวจันพี่น้องเลยเนาะ
อืม
เออ
เป็นได้
ขึ้นไปแจกน้ำกัน เนาะ
เลยไปติดตามเบิ่งน้ำกันอยู่พุ่นน่ะเนาะเป็นได้กะจะจะคืนแล้วบัดนี้สองคืน
ผมก็แจก โดย แต่ประมาณสองคืนคือเก่าแล้วพี่น้องเลยเนาะอยู่หลายก็หันกันบ่ได้ฮอดลูกฮอดเมีย
สองคืนคือเก่า <laughs> ว่าคือสิเลยพี่น้องเลยอย่าไปเชื่อเราได้บ่จัน ไปไปไปมาไปเนี่ย
อันนี้แหละของมัน
เออดื่มให้เราเลยอ่าพี่ตุ๊ป้าตุ๊ฝากให้มื้อนะไม่เซฟฟี่ ไปแล้วไปแล้ว